กราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับโชกาโชกาดูในช่องโชกา Sugar Free ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับ Spirit Wonder นะคะ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตชีวา ผีญี่ปุ่นนั่นเองนะคะแอดเรียกเกมนี้ว่าผีญี่ปุ่นนะ สัญลักษณ์ค่อนข้างเยอะเลย scatter เป็นประตูสวรรค์นะจ๊ะ สัญลักษณ์วายเป็นน้องดารุมะนะจ๊ะ scatter เป็น อันนี้เขาเรียกประตูอะไรอะเสาชิงช้าหรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็จะมีตัวปีศาจต่างๆนะจ๊ะ กับปะน้องหน้าแดงน้องคอยาว มีจิ้งจอกเก้าหาง มีหลอดไฟ มีหนังสือมือ เอ เค คิว เจ สิบเก้า นะจ๊ะ ซึ่ง สัญลักษณ์ค่อนข้างเยอะเลย โอเคเลย มีสัญลักษณ์สุ่มตัวคูณด้านบนให้เราด้วยนะคะ scatter ลงสามตัวหมุนฟรีสิบรอบ เกมนี้เป็นลาย เป็น เป็นสัญลักษณ์ สามแถวแรก โอ้ จะเป็นลายเดิมพันอย่างเดียวเลย ว่าแล้วก็ไป bet ห้า ขอ bet สิบเลยแล้วกันล้างเกลือนะคะแอดพกมา สี่พันหกร้อย นิดนิดนะคะ bet สิบล้างเกลือไป ส่วนตัวแอชชูก้าไม่ว่าเล่นเกมอะไรนะ ก็ขอแค่ว่ากำไรเนาะนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ กีกโยได้แล้วนะ โอเค โอ้โหไหลสวย โอ้โห น้องหน้าผีมาแถวตรงนะคะ น้องหลอดเขาเรียกอะไรหลอดไฟเหรอ โคมไฟ มีตาด้วยแต่มันมาแถวตรงอะ อือหือกระปะ โอเค มันมาแถวตรงอะมาซึ่งมันยากมากที่จะมีผีทุกแถว โอ้ โอเค เก้าสวย อู้ ตัว อ้าว ตรงนี้ได้แน่นอน ดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบปุ๊บคูณสามโอ้โห ได้เลย สิบสวย ขอน้องหน้ายาวแถวสอง โอเค ได้วายลงมา น้องหน้ายาวแถวสองหน่อย น้องหน้าคอยาวแถวสอง น้องคอยาว คอยาว โอ้คอยาวตัวแพงด้วยนะ โอ้โห รางวัลก้อนโตหกร้อยยี่สิบสี่ โอ้โห เริ่มต้นได้ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ยังคงอยู่ที่ไม้สิบล้างเกลือของเรา อุ่นหลายๆนี้ก็โอเคเลย
これが見たかった。
โอเค สิบสวย ตัวนี้ได้อะไรเนี่ย โอ้โหไม่มีเอแถวแรกเสียดาย
本当の安らぎとは何だろう。これが見たかった。
สิบสวยค่ะ ขอไหลต่ออีกนิดนึงค่ะได้อู้
見つけたよ。
สวย เออ ขอกระปะ โอ้ ได้กระปะ ตัวนี้ได้อะไร อืม ไม่มีอะไรไปต่อ อุ้ย ถือว่าดีเลยอะ ไม้สิบปรับขึ้นเลยแล้วกัน วันนี้ต้องกำไรแน่นอน เรารู้สึกได้เพราะเริ่มต้นมาได้ดี ช่วงเวลาดึกๆเดินเดินแบบนี้นะคะ น้องผีออกดีแล้วกัน เล่นตีสองนะตอนเนี้ย
見つけたよ。
โอเคไหลต่อ ขอตัวแพง ยังไงก็ได้แน่นอน อู้ หลอดไฟ คูณสามไหมอะ ไม่
本当の安らぎとは何だろう。
โอเค สองร้อย scatter ลงไหม scatter ลงไหม scatter ลงไหม จากที่แอดสังเกตอ่ะมันก็มันมันก็มีวันฟรีเกลือนะจ๊ะวันวันดีวันวันเกลือและวัน วันปังและวันแย่เนาะ ก็เหมือนชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะโอเคสวยค่ะน้องคอยาวเจแถวสอง
食らいなさい。
เก้าแถวแรกอืม
これが見たかった。
โอเคได้มือมามือตัวแพงอยู่ได้อยู่โอเคดารุมะสวย
これが見たかった。
ขอน้อง อะไรเนี่ยขอคอยาวสิบก็ได้โอเคแต่สิบตัวถูกอะได้สี่ร้อยเท่านั้นเอง
見つけたよ。
อืมตะกี้ถ้าเป็นน้องโคมไฟมีตานะโอ้โหสวยงามกว่านี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าสวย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  พี่ออกดีอะช่วงเนี้ย เรารู้สึกว่าน้องเริ่มจ่ายขอปรับขึ้นเลยโอเคเก้าสวย ส่วนตัวแอดรู้ว่าเกมเนี้ยรู้สึกว่าเกมนี้มันจะเกลือนะแต่ว่า เพราะว่าเล่นเล่นหลายครั้งค่อนข้างเกลือแต่นี่ลองมาเล่นดึกๆนะคะตีสองนะโอเค รู้สึกว่า กลางวันน้องอาจจะไม่ออกมานะเป็นผีอะเนาะกลับมาแถวสองโอเคได้ เอออะไรได้มั่งเนี่ยโอ้โหน้องหน้าแดงโอ้แพงด้วย
まだまだね。
อือหือ เป็นสี่สิบน้องหน้าแดงทำไมจ่ายน้อยจังอะ
これが見たかった。
โอเคเก้าสวยโอ้ scatter ลงสองตัว ไม่ต้องก็ได้เอากลับปะลงมาก็ได้
血を欲しがっているのか。
โอเค scatter สามตัวแล้วตัวนี้ได้เป็นอู้หูถ้าเป็นกับป่านะ สิหมุนไปลุ้นกันดอกนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้โหกับป่าเดี๋ยวสอง โอ้โหเงียบเหงามากว้าวไปแล้วเหลือห้าหมุนสุดท้าย
見つけたよ。
โอเค
いい夢を見た。
โอเคสวยโอเคไหลต่อค่ะขอโคมไฟแถวแรก โคมไฟ
本当の安らぎとは何だろう。見つけたよ。
กระเป๋าแถวสาม
いい夢を見た。
อู้ได้ได้ได้กระเป๋าแถวสามอีกที กระเป๋าไม่ได้เลยว้า โอเคอย่างน้อยได้น้องข้อยาวลงมา รางวัลก้อนโตโอเค หนึ่งพันห้าสิบหกหมดสิบหมุนเหรอเนี่ยโอ้ยังเหลืออีกสามหมุน อือหือสิบ ได้อยู่ตัวไหนก็ได้ตัวถูกก็ได้ตัวแพงก็เอา โอ้อย่างนี้การันตีแน่นอนได้คิวโอเคสวย
いい夢を見た。
เออโอ้โหถ้าเป็นน้องเคก็ได้อยู่นะ
勝敗は血筋で決めるもの。
โอเครับรางวัลมา พันสี่โอเคเราไม่ได้ซื้อเข้านะคะเข้าเองนะปั่นเข้านะ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามย้ำแล้วนะ ไม้หกสิบเลยแล้วกันในเมื่อน้องไหลๆกระปะ
これが見たかった。
คิวก็ได้โอเคถ้ากระปะมันจะสวยกว่า
これが見たかったの。
กระปะจ้ะ
いい度胸だな。
โอเคได้อยู่
まだまだね。
โอเคไหล เอโอ้ย
目覚める時が来た。
สิบ เจก็ได้อู้ยสวยสิบแปดเท่านั้นไม่เป็นไร
血を欲しがっているのか。
สิบแปดก็เอาเอาน้องเขายาวมาจ้าเจ็ดร้อยค่ะดอกนี้อู้ดอกเดียวเจ็ดร้อยกว่า
これが見たかったの。
มีคุณลงมาด้วยเออน้องเขายาวได้ไหมโอเคตัวนี้ก็ได้
これが見たかったの。
อะไรก็เอาขอให้ได้มาเหอะขอตัวถูกตัวแพงเอาหมด เกี่ยวกันไหมเราไม่ได้เปิดเทอร์โบหรือเราจะเปิดเทอร์โบโอเคเปิดเทอร์โบแล้วน้องไม่จ่ายหรือเปล่า อู้สวยเก้าเก้าเต็มกระดานจ้ะสี่ร้อยแปดสิบคูณไหมไม่มีคูณ
血を欲しがっているのか。
ขอยาวหน่อย
私はずっとここにいるよ。
อุ้ยเปิดเทอร์โบแล้วมันไม่จ่ายตัวแพงเหรอ ลองปิดเทอร์โบต่อ
血を欲しがっているのか。
ไม้หกสิบเลยนะเพื่อน ผีเอามาหน่อยผี เออเออเออขอตัวแพงนิดนึงโอ้โอ้ my god ไหลยาวคือยังไงไม้หกสิบชั้น อย่าว่าโอ้ยดูทรงเคได้อยู่ คิวแถวแรก กับปะสวย
まだまだね。
ขอตัวหมาป่า
これが見たかったの。
ไม่ใช่หมาป่าเลยสลักกิ้งเอ่อจิ้งจอกเก้าหาง scatter ลงมา scatter ลงมา scatter ลงโอเค scatter ลง ไอ้ยาอย่างเงียบอย่างนี้สิเพื่อนกับปะเลยโอเคได้สวยสวยแปดสิบ คูณหกด้วยโอ้ เก้าแถวอืมอะไรได้มั่งโอ้ไม่ได้จ้ะ
高みを目指すのだな。
โอ้ลุ้นกันหายใจเลยนะนะจุดนี้โอ้โหไหลหน่อยได้ไหม เจ็ดหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อน
いい度胸だな。
โอเค เออเออขออะไรได้บ้างเอ้ยจ่ายหน่อย
血を欲しがっている。
สิบแถวแรก สิบอืมเอาสิบได้เก้า ไอ้ยาอันอย่างเงี้ยเหลืออีกสองหมุนสุดท้ายอู้ไหนน้องคอยาวโอเค ตัวไหนได้มั่งเนี่ยโอ้โห หนึ่งหมุนสุดท้ายแล้วจ้ะ โอ้ยไม่ได้อะไรเลย
己の執念に己で打ち勝たなければ意味がない。
เอาเอาเอาหน้าหายขออภัยรับรางวัลมาก่อนก่อนห้าร้อยเจ็ดสิบหกเอาอย่างดีอย่างดีเอาอย่างนี้ ขออนุญาตปรับขึ้น
いい度胸だな。
โอเคไหม
これが見たかったの。
อู้ดอกนี้สวยร้อยแปดสิบ การันตีได้แน่นอนแต่ขอตัวแพงได้ไหมโอ้ได้เจจ้ะ ขอตัวแพงหน่อย โอ้ตัวแพงให้มาตัวเดียวโอ้โหอะไรเนี่ยปรับขึ้นนิดนึงแล้วกันเผื่อน้องจะจ่ายใจดีกับเราหน่อยนะ
僕はずっとそばにいます。
โอ้ ไม้แปดสิบแล้วเพื่อนโอเค
血を欲しがっているのか。
เออน้องหน้าแดงทำไมไม่เลี้ยงแถวยาวลูก ได้น้องคอยาวมาปลอบใจโอเคเคแถว
見つけたよ。
เคแถวแรกหน่อย ขาดแถวใดแถวหนึ่งไปไม่ได้เลยโอเคคิวสวยขอเก้าแถวแรกอันนี้ได้อะไรก็ไม่มีตัวจ่าย แต่ตอนนี้ถือว่ากำไรนะกำไรนะโอเคเก้าสวยขอเคแถวสาม เอาตัวไหนก็ได้แต่แพงเอาเจโอเค โอ้ไม้แปดสิบไม้แปดสิบเพื่อนไม้แปดสิบนะ scatter ลงมาก็ได้ scatter ลงมาหน่อยโอเคไม่ให้โอ้ขออะไรไม่ได้เลย กระปะ โอเคเก้าก็ได้
血を欲しがっているのか。
อู้ยลุ้นแทบขาดใจอู้ดอกนี้ได้อยู่หกสิบ กี่กันยัง ขอน้องมือนั่นแหละ
見つけたよ。
สี่ร้อยแปดสิบคูณสามโอเคกระปะสวย ไล่ต่อหน่อยเออขอเคก็ได้เจก็ได้โอ้เจไม่ได้สิเจไม่มีแถวแรก
僕はずっとそばにいます。
โอเคได้จริงจ่องกระหาง
血を欲しがって
เคโอเค
いい度胸だな。
ดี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 โอ้ตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นแล้วโอ้กำไรน้องหน้าแดงโอเคเลิศเลยน้องหน้าแดงตัวแพงสองร้อยโอ้ตัวถูกอยู่นะเนี่ย
いい夢を見た。私はずっとここにいるよ。
อืม
これが見たかったの。
อู้กระปะสวยค่ะไหลต่ออีกนิดนึงได้ไหมเพื่อน โอ้ดึกดึกเดินเดินผีออกง่ายโอเคดี ขอมือมืออืม
まだまだね。
อะไรได้มั่งอู้
いい夢を見た。
โอ้เฮ้สวยขอ มองนึกชื่อน้องไม่ออกจิ้งจอกเก้าหางเดี๋ยวแรกเฮ้ย อู้สวยน้องคอยาวสวยงามดอกนี้ขอเป็นกระปะ ถ้าเป็นกระปะนะ เอ่อขออะไรได้เนี่ย <laughs> เก้าได้อยู่
俺が先陣を切る。血を欲しがっているのか。
ได้เก้าตัวถูกมานะคะโอเคมีเคได้ไหม เอก็ได้เคก็ได้ หกหมุนสุดท้ายไม้แปดสิบพอโอเคได้ได้โคมไฟผีมาโอเคสวยเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองเหรอโอ้อะไรเนี่ย จะทำเพื่อความบันเทิงไม่นะไม่ทำตามขอสิบหมุนสุดท้ายเป็นไม้ลอยแล้วกัน ถ้าจะแตกก็แตกหนักถ้าไม่จ่ายก็เกลือแค่นั้นเองโอ้ไหลหน่อยได้ไหมโอเคสวยงามได้เป็น จิ้งจอกเก้าหางได้กระปะมาขอเป็นตัวไหนได้มั้งเนี่ยโอ้ อุ้ยขอเป็นตัวน้องคอยาวอู้ถ้าน้องคอยาวนะ โอเคไหลต่ออีกนิดนึงเพื่อนโอเคตัวไหนได้วะเนี่ย <laughs> ขอเลยไม่ถูกเลยทีเดียว ไม้ร้อยนะไม้ร้อย แต่ตอนนี้ก็การันตีว่ากำไรแน่นอนแล้วแต่แต่ก็อยากได้แพงหน่อย อู้กระปะ
これが見たかったの？食らいなさい。
ขอมือมือ
食らいなさい。
ขอมือ ขอมือน้องมือน้องมือ
私はあなたの想像とは違うわよ。
เออ สเก็ตลงโอ้ สิบหมุนไปเพื่อนไปเพื่อนจ่ายหนักๆเพื่อน
いい度胸だな。
โอ้ให้เอเท่านั้น อีกโย
いい度胸だな。
โอ้เจหน่อยได้ไหม โอ้ได้เคโอเค
血を欲しがっているのか。
ขอมือน้องน้องน้อง
いい度胸だな。
น้องหลอดไฟโอ้
食らいなさい。
ห้าหมุนที่เหลือขอตัวแพงหน่อยเพื่อนขอตัวแพง โอ้กระปะอืม ได้อยู่ได้อยู่ เกมนี้มันดีตรงที่มันมีประตูสวรรค์นะคะประตูมันสุ่มตัวผีลงมาเนี่ยแอดชอบตรงนี้แหละตรงประตูที่มีเครื่องหมายคำถามเนี่ย มันสุ่มลงมาจะเป็นตัวไหนก็ได้มีโอกาสเป็นไปได้หมดแล้วก็มีโอกาสใจเราอ้าวดูไม่ทันเลยกด spacebar ค้างแต่ถือว่ากำไรนะคะสองหมุนสุดท้ายตอนนี้อู่คิวสวย
見つけたよ。
ตัวนี้ได้อะไรบ้างอือหือเก้างามเงา
これが先人を
scatter ไม่ต้องลงโอ้โหไม่อยากลงแล้วนะจุดนี้ โอ้โห scatter ลงโคตรง่ายอย่างนี้ดีมันดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่ได้การันตีว่าจะจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมาเถอะมาเถอะมาเถอะตัวแพงอะมาเถอะ เราก็กด spacebar เลยแบบกะว่ารัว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 เลยนะ โอ้โหสิบตะกี้สิบเต็มแถวนะมีแถวแรก
これが見たかったの？
เจหน่อยได้ไหมอืม
いい夢を見た。
จิ้งจอกโอ้โห เพื่อนเพื่อนสามหมุนสุดท้ายแล้ว
来たよー。
ขอตัวแพงหน่อย โอเค โอ้โหเห็นไหม ไม่มีอะไรการันตีความ ความจ่ายไม่จ่ายแต่เนี่ยมันมันก็มีจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอย่างนี้พอให้เราได้สู้อย่างนี้ก็โอเคนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้จุก้าด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วถือว่ากำไรแล้วนะพกมา สี่พัน กว่าๆได้มาหมื่นสี่อู้ดีเลยนะจ๊ะช่วงดึกๆเดือนๆอย่างนี้ผีออกดีแล้วเกินฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะขอเกมพูดคุยเข้ามาได้เดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะถ้าพูดไม่เพราะหลุดคำหยาบคำอะไรไปต้องขออภัยนะคะไม่แนะนำให้ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิง โอเควันนี้จากลาไปแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะ